รีวิวย้ายสิทธิ์บัตรทองด้วยตนเองที่ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ ใครที่อยู่กรุงเทพมหานครหรือว่าปริมณฑลหากสะดวกนะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ อาคาร B ทิศตะวันตกชั้น 2 ซึ่งเขาเปิดให้บริการในวันและเวลาราชการมาได้เลยค่ะ ที่ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพสำหรับขั้นตอนในการใช้บริการค่ะ เมื่อไปถึงก็ให้เราเนี่ยรับบัตรคิวมาเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็ให้กรอกแบบคำขอลงทะเบียนเปลี่ยนสิทธิ์ ถ้าหากใครกังวลว่าจะกรอกไม่เป็นหรือว่ากรอกไม่ได้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าคุณเจ้าหน้าที่ค่ะ เขาก็จะช่วยดูแลแล้วก็จะช่วยให้คำแนะนำนะคะ เมื่อเรากรอกเสร็จแล้วค่ะ ก็ให้เราไปนั่งรอเรียกคิวนะคะสำหรับหลักฐานหรือว่าเอกสารที่ใช้ในการเปลี่ยนหน่วยบริการประจำเนี่ยนะคะ จะต้องมีอะไรบ้าง ฟังทางนี้เลยนะคะ กรณีที่พักอาศัยของเราเนี่ยตรงกับที่อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชน เราใช้หลักฐานเพียงแค่บัตรประจำตัวประชาชนค่ะ หากเป็นเด็กเล็กยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนก็ให้ใช้สำเนาสูติบัตรนะคะ หรือว่าใบเกิดนั่นเองค่ะ กรณีที่พักอาศัยไม่ตรงกับที่อยู่ในบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ให้เราขอหนังสือรับรองการพักอาศัยอยู่จริงของเจ้าบ้านนะคะ พร้อมสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าบ้านค่ะ หรือใครที่เช่าหอพักอยู่ก็สามารถใช้สัญญาเช่าที่มีชื่อของตนเอง แสดงว่าเราเนี่ยนะคะเป็นผู้ที่พักอาศัยอยู่จริงตรงนั้นก็ได้นะคะ หรือจะใช้ใบเสร็จค่าน้ำค่าไฟก็ได้ค่ะ หรือกรณีที่หาหลักฐานเหล่านี้ไม่ได้จริงๆนะคะ ก็สามารถวาดแผนที่การพักอาศัยจริงให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราเปลี่ยนหน่วยบริการประจำแล้วเนี่ยนะคะ สิทธิ์ก็เกิดได้ทันทีเลยค่ะ เราก็สามารถไปใช้บริการที่หน่วยบริการใหม่ได้เลยนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งช่องทางในการเปลี่ยนหน่วยบริการประจำที่ศูนย์บริการหลักประกันสุขภาพ